ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องเล่นเกมจนเพลินนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแลกจาวกันเซโลนะครับ กองหลังสัญชาติโปรตุเกสครับของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็อยู่ในกิจกรรม TOTS กันนะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งเล่นภารกิจ รับแต้ม TOTS นะครับ จากการเล่นดวลนะครับ ต่างๆนะครับ ที่กิจกรรม TOTS เนี่ยจะแจกนักเตะนะครับ ผมก็เดินจนมาถึงสิ่งที่ผมได้ก็คือนี่ครับจาวเซโลนะครับนี่เดี๋ยวผมจะแลกแล้วก็มารีวิวให้ คุณผู้ชมดูนะครับ นี่ครับจาวเซโลเปิดไปเลยครับ พระเอกเราครับ ผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า จาวเซโลตัวนี้นะครับ เปิดตัวมานะครับ ราคาประมาณ 20 ล้านนะครับ ก็ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่านักเตะใหม่นะครับ มันเข้ามาราคาก็สูงนะครับ ตัวเก่าเนี่ยมันจะดันให้ตกลงนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวก็จะมารีวิวครับ ก็ตอนนี้เหลือตกมาที่8ล้าน7นะครับ เพราะว่า คนแลกกันเยอะนะครับ ราคามันก็เลยตกนะครับ เหรียญโทเก้นการแลกเปลี่ยน Ultimate เนี่ยเราสามารถเอาไปแลกนักเตะทองได้นะครับ จากการที่เราเนี่ยมีนักเตะ TOTS กันนะครับ ก็ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวก็ผมไปจัดทีมก่อนนะครับ นี่นะครับจาวกันเซโลนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้อัพเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ไปลงแรงกันนะครับใน ดวลต่อตัวนะครับ ก็ มารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า จาวเซโล TOTS เนี่ยจะไหวไหมในการ ตั้งรับแล้วก็การส่งบอลนะครับ ก็เจอเรอัลมาดริดนะครับ โอเคครับเกมเริ่มมานะครับ เป็นฝ่าย เรอัลมาดริดเคลียร์บอลนะครับ จังหวะนี้ครับ จาวเซโลนะครับ ตัดบอลโอ้โหแต่ส่งออกให้ใครไม่รู้
What? What the fuck?
ลูกนี้ครับมันไม่มีเพื่อนมาซ้อนเลยนะครับ เลยต้องส่งกลับหลังไปนะ โอ้โหอีเดซันครับเซฟลูกนี้ครับ โอ้โหถ้าไม่เซฟให้นะครับ ผมโดนยิงแล้วนะครับมงโคกลูกนี้ โอ้โหอีเดซันเรียบร้อยครับ หมดสิทธิ์เซฟเลยนะ ปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดน เวสต์แฮมมันโหม่งนะกองหลังกองหน้าหรือกองกลางไม่รู้ผม ดูไม่ออกตะกี้ ก็อยู่ที่คาวดี้นะครับส่งให้จอร์จินโญ่นะครับจอร์จินโญ่เลี้ยงบอลเปิดไกลมาที่อีเดสันครับ อีเดสันเปิดมาที่มาติบเลี้ยงส่งมาจาวเซโลนะครับหาช่องให้เมาส์ส่งให้พยัดเปิดดันหน้ามาที่มาเน่หาช่องครับ จอร์จินโญ่ โอ้โหโดนเบียดลูกนี้ ส่งย้อนให้พยัดหาช่องลอง พยัดว่าจะลองยิงไกลดูนะครับแต่ติดบล็อกนะครับ อีเดสันนะครับเปิดบอลมาที่ให้คาคิมิครับคาคิมิครับเปิดมาที่จอร์จินโญ่นะ จอร์จินโญ่เลี้ยงบอลมาที่ จอร์จินโญ่หาช่องนะครับ ยังไปไม่ได้นะครับ ล็อกเยอะมาก เปิดบอลยาวมาที่มาเลสครับมาเลสหาช่องนะครับมาเลส โอ้โหโดนตัดลูกนี้ยังไหวอยู่ครับ ต้องส่งบอลย้อนกระโดดข้ามมากะจะโมงนะครับแต่ว่า โดนปิดไปก่อนนะ ครึ่งเวลาที่2นะครับเป็น ทางลิเวอร์พูลนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยนะครับบอลมาที่เจาเซโลนะ เจาเซโลเปิดมาย้อนกลับมาที่ มาติบเปิดมาที่คาวดี้ครับคาวดี้เลี้ยงมาที่ฮาคิมิเปิดมาให้จอร์จินโญ่นะครับจอร์จินโญ่เลี้ยงบอลหาช่องครับมาที่มาเลสใส่มาครับเปิดเขี่ยลูกนี้เจ้าเปิดมาครับ พายหาช่องแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับตีเสมอได้นะครับทางลิเวอร์พูลครับจากลูกยิงพายัดนะครับ หมดสิทธิ์เซฟเลยนะครับลูกนี้ นี่ครับจะเป็นการจ่ายบอลที่เจ้าเซโร่หาช่องแล้วก็ส่งให้พายัดยิงลูกนี้ไม่เหลือเลยนะครับ1-1นะครับ ลิเวอร์พูลกลับมา ตีเสมอได้ครั้งหนึ่งนะครับ มาติเปิดบอลยาวมาลูกนี้ครับ โอ้โหมัน แน่นเหลือเกินครับลูกนี้ แล้วมาที่มาเน่เจอ เจ้าเซโลแล้วโดนโขกลูกนี้เรียบร้อยครับซ้ำดาบ2ครับหมดสิทธิ์เซฟเลยนะครับ มาเลยครับโหม่งให้ ลิเวอร์พูลนำนะครับเรอัลมาดริดครับนี่ครับซ้ำไปนะครับ แต่ว่าไปติดเซฟนะซ้ำอีกทีนึงก็เป็นมาเลสโหม่งลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกแล้วครับ2-1นะครับ ดูนะครับอีเดอร์สันครับมาที่คาวดี้ครับคาวดี้ บอกให้เพื่อนไปหน้าเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเล่นไม่ได้นะ โดนปิดนะครับ มานี่มองหาช่องครับพายัดเปิดมาลูกนี้ครับ เล่นกัน2คนนะครับพายัด ม้วน ขอไปครับภาคผิดนะครับ ม้วนกลับหลังมาที่ โอ้โหมานี่ครับกดยิงแล้วนะครับแต่ว่ายิงไม่ติดนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร ยูเซบิโอครับเจอกับคาวดี้ครับ ลูกนี้ฟาวนะครับระยะนี้ว่าไงครับ เหลือแค่ 90 นาทีนะครับ อ้าวเรียบร้อยนะครับ ยิงฟรีคิกไม่เข้าครับ เป็นทางลิเวอร์พูลนะครับ เอาชนะเรอัลมาดริด2-1ครับ จาก ลูกยิงลูกแรกนะครับของใครนะผมดูก่อน ของไพอัดนะครับ ลูก 2 ก็จะเป็นมาเลสนะครับ ผมว่าจาเซโลก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะ แต่ผมมองว่า จังหวะการตัดบอลก็ผมว่า ยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว TOTS นะครับ ผมมองว่า ถ้าใครมีงบ 20 ล้านนะครับ ปีกซ้ายนะครับ ผมแนะนำจาวเซโลทองเลยนะครับ เพราะว่าทองเนี่ยจากการที่ไปวัดดูนะครับ ทองเนี่ย stat เยอะกว่า TS นะครับ ก็ รีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับ รีวิววันนี้ก็จะเป็นจาวเซโลนะครับ ผมก็ว่าได้อยู่นะ สำหรับใครที่ ตอนนี้นะครับรีบซื้อเลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่า ตามเดินแต้มกิจกรรมทำ TOTS ไม่ทันนะครับ ผมบอกเลยครับว่า ซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยนักเตะก็ มีโอกาสลดราคาแน่นอนถ้า ลีกอื่นหรือว่านักเตะอื่นเข้ามานะครับ ก็รีวิวจาวคันเซโลมีเท่านี้นะครับ ก็ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ